สวัสดีจ้า 안녕하세요 พบกันกับพี่ปุ๊กเพื่อนคู่คิดด้านการทำศัลยกรรมนะคะสำหรับวันนี้พี่ปุ๊กมาอยู่ที่โรงพยาบาล Jewelry Plastic Surgery นะคะ วันนี้พี่ปุ๊กพาคุณเพนเจ้าของเพจอาจุม่าบ้าเกาหลี มาทำศัลยกรรมที่โรงพยาบาลของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งศัลยกรรมที่วันนี้คุณเพนอยากจะทำก็มีอยู่ด้วยกันสองรายการด้วยกันค่ะ รายการแรกก็คือการฉีดไขมัน ส่วนรายการที่สองก็คือการดูดไขมันออกนั่นเองนะคะ หลายท่านอาจจะสงสัยว่าพี่ปุ๊กคะทำไมถึงจะต้องทำการฉีดไขมันและดูดไขมันออกในวันเดียวกันนะคะ พี่ปุ๊กมีคำอธิบายง่ายๆดังนี้จ้ะ ขอให้ทุกคนลองจินตนาการไปถึงใบหน้ารูปไข่ในอุดมคตินะจ๊ะ ถ้าเราเปรียบเทียบกับใบหน้ารูปไข่ในอุดมคติแล้วพบว่าส่วนไหนของใบหน้าเราที่ขาดก็จะให้เราใช้การเติมไขมันเข้าไป ส่วนไหนนะคะที่เรามีส่วนเกินอยู่ก็จะใช้การดูดไขมันออกมานั่นเองค่ะ ซึ่งในตัวอย่างนี้ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นใบหน้าของคุณเพนนะคะ คุณหมอยุนยงอิลของเรานะคะ จึงแนะนำให้คุณเพนเติมไขมันบริเวณหน้าผากขมับร่องแก้มแก้มส้มและข้างแก้มค่ะ และแถมอีกนิดนึงตรงคางนะคะ เพื่อให้ บริเวณคางดูเรียวยาวและเพิ่มมิติให้กับใบหน้านะจ๊ะ สำหรับตอนนี้นะจ๊ะพี่ปุ๊กก็นั่งรอคุณเพนมาประมาณเอ่อสองชั่วโมงแล้ว น่าจะใกล้เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ ว่าออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะจ๊ะ ตื่นหรือยังจ๊ะป๊อกป๊อกป๊อก ตื่นหรือยัง
ค่ะ
อ่าไหนมาดูหน่อยสิ โอ้ เป็นยังไงบ้าง
สบายมากเล
เจ็บไหมเอ่ย
ยไม่เจ็บเลยพี่หม
อ่า แต่ยังูมึนๆอยู่ไหม
มุนอยู่นิดนึงค่ะ
อ่า โอเค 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 ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ให้นอนก่อนนะ
ได้
จ้า สวัสดีจ้า
สำหรับใครที่แบบอยากฉีดไขมันเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ปุ๊กเล่าว่าแบบว่า มันมีวิธีการดูแลยังไงสมมติอย่างเพนนี้ออกมาแล้วยังไงต่อ
อืม ได้เลยค่ะ
อืม
ก็หลังจากฉีดไขมันเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่สำคัญก็คือห้ามล้างหน้า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงค่ะ ก็ประมาณ สาม วันนั่นเองนะคะ แล้วก็ ถ้าเราฉีดไขมันมาแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ก็คือ
อืม
ห้ามให้อะไรมากดทับบริเวณไขมันที่คุณหมอเขาฉีดไว้อย่างดีแล้วอะค่ะ เพราะถ้ากดเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะบุบได้นะคะ แล้วเวลานอนเนี่ย
อืม
คุณเพนต้องระวังนะคะ นอนแบบ concentrate นอนแบบมีสติ คือจะต้องนอนแบบ
<laughs>
เอ่อ ห้ามตะแคงประมาณสิบวันนะคะ เพราะว่ามันจะหัวบุบได้ หรือบางทีเนี่ยหมอนหมอนข้างหรือหมอนเนี่ยมันมันวางทับกดศีรษะของเรามันก็จะบุบได้
อืม อืม
นะคะ แล้วก็ อบไอ้น้ำยิงเลเซอร์อะไรก็ฝากช่วงนี้ก็อาจจะเอ่อลดไปก่อน แล้วก็พวกนวดหน้าก็ควรที่จะงดไปก่อนนะคะ
อืม
อันนี้จะสำคัญมากเลยค่ะ ระวังการกระแทกแรงๆอืม
อืม เราแบบว่าเรามีแบบว่าเทคนิคยังไงบ้างคะให้แบบว่าฉีดไขมันแล้วแบบดูเรียบเนียนธรรมชาติเหมือนสาวเกาหลีที่สุด
อืม ค่ะ ได้เลยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนที่คนมักจะแบบลืมคิดถึงกันอย่างมากที่สุดเลย คือไขมันเนี่ยตรงไหนจะเรียบไม่เรียบเนี่ยส่วนใหญ่มันมักจะดูกันที่หน้าผากเลย คือถ้าหน้าผาก
อืม
ถ้าถ้าการฉีดไขมันที่สวยเนี่ย หน้าผากมันจะต้องกลมกลึงโค้งมนเหมือนดาราเกาหลีเวลาเปิดหน้าผากมันเนี่ยก็จะดูสวยงามมากๆเลยถูกต้องไหมคะ
อื
ตรงนั้นนะคะถ้าเราอยากจะมีตรงจุดนั้นเนี่ยเราต้อง
ม
concentrate นิดนึง คือถ้าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นคนที่ชอบขมวดคิ้วหรือแสดงอารมณ์บ่อยๆเนี่ย
อืม
จะแนะนำให้ฉีดโบท็อกซ์ก่อนที่จะมาฉีดไขมันประมาณสองอาทิตย์
อืม อืม
จะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าการที่เราฉีดโบท็อกซ์มาบริเวณอ่าสองจุดนะคะที่จะให้ฉีดก็คือหว่างคิ้วแล้วก็ตรงหน้าผากเนี่ยมันจะช่วยล็อกทำให้อ่า area ดังกล่าวเนี่ยมันนิ่งไม่ขยับเวลาที่คุณหมอเขาเอ่อทำการฉีดไขมันให้กับเราไป เพราะว่าบางทีเนี่ยบางคนขมวดคิ้วย่นคิ้วบ่อยบางทีมันก็จะเป็นคลื่น โดยที่ว่าตอนแรกๆเนี่ยคุณหมอเขาก็ฉีดให้เรียบดีอยู่ แต่พอหลังจากนั้นมันเป็นคลื่นทำให้ไม่สวยได้ค่ะ
อืม อืม
สามารถติดตามความรู้ดีๆ เกี่ยวกับการทำศัลยกรรมเกาหลีได้ที่แฟนเพจและ YouTube Channel ของปุ๊กนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ